อ้าวมานะครับ ฟาร์มแค่ไม่กี่นาทีก็ได้ไปนะครับ กับการ์ดผีเสื้อนะใบ 1.5 ล้าน สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเอ็มทุกท่านนะครับ วันนี้เนี่ยก็เป็นวันแรกนะครับที่อัพ patch ใหม่นะซันเชื่อเพื่อนๆเนี่ยจะต้องหาเจ้าตัวนี้อยู่นะครับนั่นก็คือเอกสารลับนั่นเองนะครับเพื่อที่จะมาทำเป็น quest นะครับเปรียบเสมือนกับต้นไม้ของเวสแลนด์นะครับหรือว่าอัพบ้านของโคโมโดนะเนี่ยฮะซันมีอยู่500ใช่ไหมพอเดิน quest ไประดับหนึ่งแต่มันขาดอีก100ครับฉะนั้นเนี่ยเราต้องมาหาอีก100นะครับซึ่งมันจะทำการปลดนะครับเป็นอัตราการ drop เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็เป็นพลังโจมตีที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับในแต่ละอาณาจักรนะยังไงก็ไปลองหาปลดกันดูแล้วกันนะฮะกับเอกสารลับนะ ซึ่ง ถามว่าทำไมต้องปลดครับถ้าเราอยากฟาร์มตรงนี้นะครับฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆนะครับของสวมใส่เนี่ยซันก็จะเน้นไปทางการตีเผ่านะครับแล้วก็ทางด้านการตีขนาดนะฮะ การ์ดเนี่ยมันก็ไม่ยากเลยนะครับก็สามารถใส่ตามนี้ได้เลยนะครับใส่อนูบิสดาวใส่การ์ดกิจกรรมเป็นโรนินก็ได้ครับหรือว่าผ้าคลุมเนี่ยจะใส่เป็นแพนด้าก็ได้ครับตีธาตุดินเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็เผ่าบรูทนะรองเท้าเนี่ยใส่เป็นม้าธรรมดาเลยครับแล้วก็ใส่เป็นโยกเยกนะประดับเนี่ยไม่ต้องเลียนแบบซันก็ได้นะครับเพราะว่าซันทำไม่ตรงสายนะซันไม่เน้นฟาร์มเป็นหลักนะครับ เนี่ยฮะแต่ขอให้มีการ์ดอุลตร้าแมนนะครับเพราะว่าตีเผ่า Brute แรงขึ้นนะส่วนธนูเนี่ยซันใส่เป็นการ์ด Desert Wolf นะครับเพื่อที่จะตีขนาดเล็กได้แรงขึ้นนะครับหมวกเนี่ยหรือว่าฝั่งขวาทั้งหลายนะครับเพื่อนๆก็สามารถเลือกได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับโดยการที่เราจะตี monster เนี่ยเราก็จะทำการตี2ตัวนี้ครับนั่นคือผีเสื้อนะเป็นเผ่า Formless ขนาดเล็กนะครับเป็นธาตุวิญญาณนะซึ่งเราคงไม่หาตีธาตุวิญญาณอยู่แล้วครับแล้วก็จะเป็นตัวไดโนเสาร์ครับขนาดกลางเผ่า Brute นะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นธาตุดินนะครับซึ่งตีง่ายอยู่แล้วนะครับการตีเนี่ยก็ขอให้เพื่อนๆนะครับตีให้ได้ตัวละ1.2 ล้าน 1.3 ล้านอันนี้ก็ถือว่าเป็น damage ที่โอเคแล้วครับของสวมใส่ก็สามารถใส่ตามซันเลยก็ได้ครับถ้าเกิดเพื่อนๆ damage ไม่ถึงเนี่ยก็สามารถกดยาเพื่อที่จะได้เพิ่ม damage เพิ่มขึ้นนะครับหรือว่าอาจจะทานอาหารเพนเพิ่มขึ้นอาหารโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับหรือจะกดธาตุไฟเพิ่มขึ้นอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับอีกอย่างหนึ่งครับมันก็คือเป็น map Metaverse นั่นเองครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะฟาร์มเงินกันแบบเป็นเกาะส่วนตัวส่วนตัวนะครับก็นี่เลยฮะสังเกตไหมครับมันจะมีนี่ฮะนี่ The Age Komodo Beach ครับปกติจะมี Komodo Beach ใช่ไหมแต่นี่เรามา Metaverse ครับเพื่อนๆ The Age Komodo Beach นะพอเข้ามาแล้วครับเห็นไหมครับเหมือนเกาะส่วนตัวเลยเพื่อนๆ ไม่มีใครอยู่เลยอ่ะเนี่ย หรือถ้าเกิดมีอยู่มันจะมีน้อยไหมเพื่อนๆอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่าที่ซันเข้ามาเนี่ยมันไม่มีคนเลยนะเพื่อนๆส่วน map นี้นะครับมันก็เป็น map ที่ ถ้าเกิดมีหลายคนนะครับจากคลิปที่ซันเคยทำนะฮะฟาร์ม3ตัว one hit นะครับได้ไปอย่างต่ำๆเนี่ยก็ประมาณ13ล้านนะครับและเพื่อนๆลองคิดครับว่าถ้าเกิดไม่มีคนเนี่ยรับรองว่าจะได้ประมาณ 13-15 ล้านอย่างแน่นอนนะครับยังไงก็ไปลองดูคลิปย้อนหลังของซันละกันยังไงขอให้ฟาร์มมีความสุขครับ